ในวิดีโอนี้นะครับลุงแมวอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะ ใช้ไปแล้วหนึ่งเดือนเป็นยังไงบ้างนะครับ ฟังแล้วมันใช่เวท่านผู้ชมไหมนะ ในการที่จะซื้อเจ้าตัวนี้มาเล่นนะครับ ใครจะซื้อนะลุงแมวยังแนะนำนะครับว่าตัวโมเดลหกสิบสี่กิกอ่ะมันไม่ได้เป็น เอส เอส ดี นะ ก็มีสองทางเลือกนะครับ จะซื้อหกสิบสี่กิกมาก็ได้นะ แล้วก็เปลี่ยนนะครับตัว เอส เอส ดี ข้างในด้วยตัวเอง ก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งเทไปเลยอย่างเงี้ยนะ ก็ราคาจะดีกว่า เพราะว่าตัวหกสิบสี่กิกเนี่ยเริ่มต้นที่ประมาณ หมื่นแปดพัน แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้มีโปรโมชั่นนะลุงแมวคิดว่าลดราคาลงไปอีกนะครับ แล้วก็ซื้อ เอส เอส ดี มาตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเนาะ เพราะว่าแน่นอนเนาะเครื่องหิ้วเนี่ยประกันเจ็ดวันร้านอยู่แล้วนะ อะไรทำนองนี้นะ ไม่ว่าร้านไหนก็ตามนะครับ มันไม่มีประกันศูนย์อยู่แล้วเนะ การใช้งานของลุงแมวนะ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ได้ตัว Steam Deck มาหนึ่งเดือนนะครับ นี่คือเกมใหม่ที่ลุงแมวซื้อทั้งหมดนะ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยจริงๆมีอีกหลายเกมนะครับ ที่ซื้อมาแล้วก็เล่นแล้วก็ไม่ชอบแล้วก็คืนไปก็มีชอบเลยนะครับ ของ Steam Deck เนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าการซื้อเกมอ่ะมันไม่ได้โหดมาก มันไม่ได้เป็นภาระกระเป๋าเงินมากเนาะ ซื้อแล้วไม่รู้สึกโอ้โหมันแพงจังเลยหรือว่าล้มละลายแน่นอนนะ เกม Triple A ต่างๆ พวกเนี่ย Hogwarts Legacy นะครับ Midnight Sun หรือว่า Dead Space รวมไปถึงตัว Ishin เนี่ยก็ราคาสูงอยู่แล้วนะครับ เกือบๆ สองพัน บาทเนาะ พันหก พันเจ็ดร้อย แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวแพลตฟอร์มอื่นนะ ก็ราคายังโอเคอยู่นะครับผม แล้วก็ความเด็ดของมันคือ ถ้าซื้อมาเล่น สอง ชั่วโมงแล้วไม่ชอบอะ่ะ คืนได้นะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความแฟร์อยู่ประมาณนึงก็คือว่าเกมที่เราซื้อเกมที่เราอยากเล่นเนี่ย มันคือเกมที่เราอยากเก็บไว้จริงๆนะครับ นี่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ก็คือเกมที่เอามาลดราคานะ อย่างเช่นลุงแมวก็โดนน้องไรซ่าไปนะครับผมทั้งสองภาคนะ ก็เหลืออยู่ภาคละประมาณพันบาท ซึ่งมันก็ราคาสูงนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวเกมจริงๆเนี่ยมัน สองพัน กว่าๆนะ อันนี้ก็ถือว่าลดลงมาเยอะแล้วนะครับ หรือว่าอย่างเช่น Generation Zero อย่างเงี้ย ที่ลุงแมวอยากเล่นมาตั้งแต่บนตัว PlayStation กับบน พี ซี นะ แต่ว่ามันเวียนหัวนะครับ เล่นไม่ได้ก็เลยถอยมา แล้วมัน เก้าสิบ กว่าบาท อ้อ แล้วจริงๆยังมีอีกนะ มีเกมอื่นๆที่ไม่ได้ลงไว้นะครับ ที่มันเวียนหัวมากๆนะ Dying Light เนี่ยลุงแมวก็เพิ่งซื้อไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซื้อไปรอบเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นเนื่องจากมันลงบน Steam Deck แล้วมันไม่เวียนหัวนะจอมันเล็กอะเล่นได้แล้วก็โอเค ซื้อเกมพวกนี้ราคามันดีนะครับ มันจะมาลดราคา ซึ่งแน่นอนเป็นเกมเก่านะ แต่ว่าก็ซื้อแล้วรู้สึกสบายใจนะครับ ไม่ไม่รู้สึกว่าซื้อเกมราคาสูงเกินไป ซึ่งมันอาจจะไม่จริงก็ได้นะ เพราะว่าพออย่างเช่นตอนนี้กำลังเล็งโดเรมอนใช่ไหมโดเรมอนปลูกผักอยู่นะครับ <laughs> เหลือประมาณเกือบเกือบห้าร้อยบาทนะแน่นอนว่าในเชิง performance นะครับ Steam Deck อ่ะมันก็มีทางเลือกเนาะ คือถ้าเราอยากจะเล่นแบบพกพาเนี่ยก็มาเล่นบนนี้ใช่ไหมเล่นแบบเอาไปข้างนอก หรือว่าอย่างเช่นในกรณีของลุงแมวเนี่ยก็คือเล่นบนที่นอนเล่นก่อนนอนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เนะแต่ลุงแมวก็เชื่อว่าหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยกราฟิกมันไม่สุดนะมันบางทีแบบเกม next gen ใช่ไหมออกใหม่แล้วก็อยากจะเล่นแบบกราฟิกแรงๆเงี้ยมันก็เลยเกิดอาการว่าถ้าช่วงไหนเนี่ยเราอยากเสพกราฟิกนะรู้สึกว่าโอ้อยากจะเล่นแบบเต็มตาเต็มใจแล้วก็ใช้ตัว พี ซี ของเรานะครับในการเล่นเนอะแต่ถ้าช่วงไหนซึ่งสำหรับลุงแมวเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยนะที่อยากจะเล่นเกมเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เสพอะไรแล้วก็อยากจะง่ายๆอ่ะก็ใช้ตัวนี้มากกว่าไม่ได้อยากอยู่หน้าจอคอมหรือว่าไม่ได้อยากอยู่หน้าจอทีวีอย่างเงี้ยนะก็ใช้ตัวเนี้ยซึ่ง มันโอเคมากเลยนะอย่างเช่นตัว Hogwarts Legacy เนี่ยลุงแมวเล่นไป ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงแล้วนะครับโดยที่ต่อออกจอคอมพิวเตอร์น้อยมากเลยนะ Account ของ Steam อะ sign in เข้ามาได้เลยแล้วก็ซื้อเกมแบบเราซื้อใน Steam ปกติเลยนะครับไม่ได้มี อะไรซับซ้อนยุ่งยากเนาะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเล็งว่าคุณอยากจะซื้อมาแล้วก็อยากจะมาเล่นกับพวก พี ซี Game Pass นะครับผมอันเนี้ยมันจะต้องลง Windows นะเป็นพวก Ubisoft นะหรือว่าพวก อี เอ Play ที่มันต้องมี Launcher แยกออกไปต่างหากนะครับซึ่งจริงเล่นบนนี้ก็ได้นะเล่นบนตัว Linux ตัวเนี้ยก็ได้นะครับตัว Steam Deck ตัวเนี้ยแต่มันจะผ่านหลายจังหวะนะซึ่งถ้าง่ายกว่าเนี่ยก็คือลง Windows นะครับ Valve เขาก็มีข้อมูล support ไว้หมดนะมี driver มีอะไรให้หมดแต่ลุงแมว ด้วยความที่เป็นลุงแมวนะด้วยความขี้เกียจนะครับลุงแมวก็ยังไม่ได้ลองแต่นี้บอกไว้เฉยว่ามันทำได้นะครับแต่ว่าลุงแมวคิดว่าวิธีการที่สะดวกที่สุดนะ ก็คือเราเล่นมันเหมือนเครื่องเล่นเกมเครื่องหนึ่งเหมือนเราซื้อ Nintendo Switch มาหรือว่าซื้อ พี เอส ห้า มาครับก็คือใช้ตัว โอ เอส ของเขาแบบนี้เลยนะไม่ได้โมอะไรเลยแบบนี้นะครับก็ลุงแมวใช้แบบนี้อยู่นะแล้วก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากง่ายมากนะครับร้านค้าอะไรก็เข้าถึงง่ายนะปุ๊บเปิดเข้าไปก็จะใช้ก็ใช้ได้เลยแล้วก็ตัว interface มันดีนะเล่นๆอยู่แบบ อยากจะออกเนี่ยนะก็สามารถกดออกได้ทันทีเงี้ยนะครับปุ๊บก็ออกไปตรงไหนก็ได้หรือว่าจะปิดนะปิดเครื่องก็ได้เป็น sleep mode รู้ไหมว่ามันดีเลยนะมันใช้ได้เลยนะครับผมคือมันเป็นเครื่องเล่นเกมเครื่องนึงได้แหละจะเรียกว่าทุกเกมก็คงไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ปัญหาเรื่องกราฟิกนะแต่ว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องความเข้ากันได้นะมันก็จะมีบางเกมที่เล่นได้นะครับบางเกมก็อาจจะต้องมีแบบเปิดหน้าจอมา touch screen นิดนึงหรือปรับกราฟิกนิดนึงนะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยรู้ไหมว่าก็โอเคเกมส่วนใหญ่นะเดี๋ยวนี้ก็น่าจะพอเล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีการปรับให้แรงอยู่นะคือเขาเป็นห่วงเรื่องแบตเตอรี่นะเพราะว่าเขาทำเป็นเครื่องพกพาใช่ไหม แต่เขาจะปรับตัวเนี้ยนะ ไอตัว graphic card ของเขาเนี่ยให้มัน ประหยัดพลังงานด้วยนะครับแล้วก็ตอนลุงตอนแรกลุงมาไม่รู้ลุงมาก็ไม่ได้มาตั้งตรงนี้เนาะก็ทำให้เครื่องเนี่ยมันไม่แรงอย่างถึงที่สุดเนาะแต่ว่าได้แบตเตอรี่เพิ่มนะครับแต่ว่าพอลุงแมวรู้เนี่ยลุงแมวก็มาเปิดตัวเนี้ยนะไอตัว จี พี ยู เนี่ยให้คงที่นะครับก็คือให้ใช้กราฟิกแรงไปเลยนะก็แน่นอนแบตเตอรี่ลดลงนะครับแต่ว่าคุณก็จะได้กราฟิกเต็มที่ก็อาจจะได้ frame rate เพิ่มขึ้นมาแล้วแต่เกมนะ สองสาม เฟรม สี่ห้า เฟรมแต่ว่าบางทีอ่ะยี่สิบกว่ากับสามสิบกว่าความรู้สึกก็ต่างกันเยอะนะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว upscaling เนี่ยนะที่เขามีให้เลือกนะครับก่อนหน้านี้ลุงแมวก็ไม่ค่อยเข้าใจคอนเซปต์ของตัว upscaling เท่าไหร่นะเพราะว่าเรามาจากสายคอนโซลแล้วมันก็ไม่ต้องมาปรับอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ว่า upscaling ก็คือ render ขนาดเล็กๆนะครับแล้วก็ใช้ตัว เอ่อ graphic card เนาะใช้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยในการ upscale มันขึ้นนะครับ ขยายภาพให้มันดูไม่แตกดูคมชัดนะครับ ซึ่งเนี่ยมันมี built in ในตัวนี้มาเลยนะ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดเป็น upscaling เอฟ เอส อาร์ แล้วก็ความคมชัดเนี่ยปรับเป็นสุดเลยนะครับ อย่าคาดหวังว่ามันจะเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส เปิด High หรือ Ultra อะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะ คือหลายๆเกมที่ลุงแมวเจอนะ ส่วนใหญ่ที่ดีเนี่ยก็ประมาณ mid นะครับ เปิด mid แล้วก็เปิดพวก upscaling เต็มๆนะ เฟรมได้ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ นะ แต่ว่า หกสิบ เอฟ พี เอส นิ่งๆเนี่ย อันนี้ค่อนข้างเป็นไปได้ยาก หรือว่าบางเกมเนี่ยอาจจะต้องถูกปรับเป็น low นะครับ แต่ถามว่ามันมีปัญหาอะไรไหม ก็ตอบว่าไม่เลยนะครับ เพราะว่ามันหน้าจอมันเล็กอะนะ หน้าจอมันเล็กเท่านี้เองนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะทำให้เราเล่นเกมไม่สนุกหรือว่ารบกวนประสบการณ์การเล่นก็ไม่นะ ลุงแมวเล่นสลับไปสลับมาระหว่างตัวนี้กับ Switch เนาะ เพราะว่า Switch ช่วงนี้ก็ซื้อตัว Octopath Traveler ภาคสองใช่ไหม แล้วก็ซื้อตัว เอ่อ Metroid นะครับ Metroid มาด้วยนะ ก็เล่นสลับกันไปมาเนี่ย ทุกครั้งที่เปิด Switch โอ แอล อี ดี ก็ยังรู้สึกว่า โอ้โห จอ Switch โอ แอล อี ดี มันเจ๋งจุงเบยนะ แล้วก็เหลือบมาดูจอนี้ทุกครั้งก็รู้สึกว่าจอนี้ทำไมมันไม่ดีกว่านี้ อันนี้คือความรู้สึกนะ แล้วก็อันนี้ไม่รู้เป็นอคติหรือคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่าตลอดการใช้งานนะครับ จะสังเกตดูว่าถ้าวันไหนใช้ตัว Steam Deck เยอะๆอ่ะจะปวดตา ต่อให้มันมีโหมด เอ่อ ช่วยนะ เป็นโหมดแบบตัวเปิดตัวเป็น Night Mode นะครับ จอมจะออกแบบสีเหลืองๆแบบนี้หน่อยนะ ก็เปิดนะ เปิดแทบจะตลอดเลยนะครับเนี่ย แต่ก็ยังปวดตาอยู่ดีนะ เมื่อเทียบกับตัว Nintendo Switch ที่ใช้ยาวๆอ่ะ ลุงมามีความรู้สึกว่ามันไม่ปวดตาเท่าตัวนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะ แสงสว่างหรืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ ไม่ได้เป็นผลทดสอบจากแลบอะไรนะ ก็คือจากการใช้ ซึ่งจริงอาจจะไม่จริงก็ได้นะ วันนั้นลุงแมวอาจจะทำงานเยอะไปแล้วลุงแมวไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ แต่ว่าเท่าที่สังเกตมารู้สึกอย่างนั้น อันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะครับ ถ้าใครใช้แล้วเป็นยังไงก็ ก็แบ่งปันกันมาด้วย แต่นี่แค่บอกจากประสบการณ์หนึ่งเดือนนะ แต่ถามว่ามันแย่ไหม มันก็ไม่แย่นะ เพราะว่า เอ่อ จริงๆส่วนใหญ่ที่เล่นน่ะ ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่ก็ถือว่านานมากนะ สำหรับ เอ่อ ผู้ใหญ่เนาะ หมายถึงว่าต้องทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยก็ ก็โอเคนะครับ ส่วนการถือจับนะ ที่เคยคิดว่าจะมีปัญหาเรื่องน้ำหนักอะ ถามว่ามีไหมนะครับ ก็ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยนะ คือลุงแมวเล่นส่วนใหญ่ก็นอนตะแคงนะ เหมือนที่เคยเล่าให้ฟังก็จะถืออย่างเงี้ยนะครับ ถือแบบนี้แล้วก็ตะแคงเล่นเนาะ บนที่นอนมันเมื่อยแหละนะ พอเล่นไปสัก เอ่อ คิดว่า สิบ นาทีอย่างเงี้ย ห้า นาทีก็ต้องสลับด้านนะครับ เปลี่ยนข้างเล่นนะครับ สลับไปสลับมานะ แต่ถ้าถามว่ามันจะถึงขนาดว่า โอ้โห แบบทำให้ไม่อยากเล่นเลย ไม่สนุกเลยหรือเปล่าก็ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะ ก็ไม่ถือว่ารบกวนประสบการณ์ขนาดนั้น แน่นอนนะ เบากว่าก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ณ จุดนี้ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหามากเหมือนที่คิดไว้ตอนแรก คิดว่าอันนึงที่มันมาทดแทนกันได้คือตัวนี้ เนี่ยนะ ตัวกริปตรงเนี้ยนะครับ ที่จับของเขาเนี่ยรู้ไหมว่าเขาทำได้ดี กระชับมากนะ กระชับแล้วมันรู้สึกดีนะครับ ตอนจับเนี่ย ตัวอุ้งมืออ้วนๆของลุงแมวเนี่ยจับไปตรงนี้เนาะ เพราะว่าระหว่างที่เล่นลุงแมวก็เล่นสลับกับ Switch โอ แอล อี ดี ใช่ไหม แล้วพอมาจับตรงเนี้ย พอเราคุ้นไอ้ตรงนี้เยอะๆเนาะ แล้วมันมีปุ่มคีย์ลัดข้างหลังที่ลุงแมวติดมากเลยนะ ตั้งแล้วก็ติดนะครับ แบบว่ากดตลอดนะ เช่น เอ่อ ลาวิโอซ่าใช่ไหม เปิดฟึ่งฟึ่งฟึ่ง กดปุ่มให้เรากดบ่อยๆ แล้วมันติดเนาะ พอไปเล่น Nintendo Switch อ่ะ มันเป็นแผ่นแบนๆใช่ไหม เราจะรู้สึกเลยว่า เอ๊ะ มันไม่ค่อยกระชับนะครับ มันเหมือนมันจะหลุดมืออะไรแบบนี้ แต่ตัวนี้มันกระชับกว่าเนาะ แต่ก็เสียงดีนะครับ เสียงดี ไม่ได้ดีแบบ โอ้โห ลำโพงตั้งโต๊ะอะไรอย่างงี้นะ แต่ก็ดีในเชิงพกพาเนี่ย ดีมาเต็มนะครับ รายละเอียดมาครบเพลงเพราะเสียงดีเลยนะ เสียงดีไม่หนวกหูด้วย แล้วก็ไอ้ปุ่มต่างๆ layout ที่คิดว่าจะมีปัญหานะ ตั้งนานแล้วที่เราดูกันนะ ที่แบบ เฮ้ย มันใกล้ไปไหมกดยากหรือเปล่า ด้านนี้ก็เหมือนกันนะ หลังจากที่ลุงแมวลองใช้ลุงแมวไม่รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็กดได้หมดนะ คุ้นเคยสบายนะครับ แล้วก็เด็ดมากไอ้ปุ่มหลังนะ ยังไม่เคยเล่นพวกออนไลน์ เอฟ พี เอส นะ ว่าแบบ Call of Duty บนนี้อย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะ อืม แต่ว่าถ้าเกมประมาณเนี้ยนะ เอ่อ มุมมองบุคคลที่สาม เกมวางแผน เกม อาร์ พี จี ทำนองเนี้ยนะครับ อันนี้เล่นสบายนะ ในนี้มี สองร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมลุงแมวก็เติมเข้าไปอีก สองร้อยห้าสิบหก เนาะ ใช้ตัว Micro เอส ดี card ที่มีอยู่แล้ว แล้วลุงแมวบ่นว่ามันไฟดูดอะ จริงๆมันไม่ใช่ไฟดูดครับ มารู้ทีหลังว่ามันร้อน หมายถึงว่า <laughs> เอาหมายถึงว่าไอ้ตัวการ์ดเนี่ยมันร้อนนะ แล้วพอมันร้อนมากๆเนาะ มือเราไปโดนเนี่ย มันจะเหมือนไฟดูด หมายถึงว่ามันจะร้อนแบบแตะไม่ได้เลยอย่างเงี้ย เออ มันก็มีอาการเกิดขึ้นบ้างนะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไร นี่บอกเฉยๆว่า ถ้าเกิดคุณซื้อมาตรงนี้มันจะร้อนแบบร้อนจี๋เลยนะครับ ตอนเราจับเล่นจริงเราจับแบบนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่แตะโดนพวกนี้อยู่แล้วเนาะ รวมไปถึงพัดลมอะไรต่างๆที่หลายๆเจ้าเขาจะบอกว่ามันเสียงดังนะ หรือว่ามันร้อนนะ สำหรับลุงแมวก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จับโดนแบตเตอรี่นะ แบตเตอรี่เนี่ยมีความซับซ้อนอยู่ แต่อย่างที่บอกว่าลุงแมวไม่ได้เล่นที่ข้างนอกหลักเป็นหลักเนาะ เล่นที่บ้านก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แล้วก็ปัดปรับกราฟิกสุดนะครับ ถ้าเกิดเล่นเกมแบบเป็น เจ อาร์ พี จี กราฟิกไม่โหดมากเนี่ยนะ มันจะอยู่ได้ประมาณแล้วแต่เกมนะ แต่ว่าอย่างเช่นน้องไลซ่าเนี่ย เขาขึ้นมาถึงประมาณ สาม ชั่วโมงเลยนะ อ่า แล้วก็เกมแบบกราฟิกไม่โหดเนี่ย เดี๋ยวลุงแมวให้ดูเนาะ เช่นอย่างเงี้ย ตอนนี้เราเปิดเครื่องไว้เฉยๆเนี่ยนะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขาบอกว่า เขาอยู่ได้แบบว่าเปิด จี พี ยู เนี่ย อยู่ได้ตั้ง ห้า ชั่วโมง อันนี้คือแบบ Standby Mode แบบเนี้ยนะ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ต่อ Wi-Fi ไว้แบบเนี้ย ได้ ห้า ชั่วโมงเนี่ย หก ชั่วโมง ห้าสิบสาม นาทีเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราเล่นเกมเนาะ มันก็แล้วแต่เกมที่เราเล่นแล้วแหละว่าเป็นเกมอะไรกินแบตเตอรี่แค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นเกมพวก เจ อาร์ พี จี หรือว่าเกมเก่าๆนะ กราฟิกไม่ได้โหดมากเนี่ย ลุงแมวเจอว่ามันอยู่ได้ประมาณ เอ่อ สามชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยก็มีนะ มีหลายๆเกมขึ้นมาเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าก็มีหลายเกมเหมือนกันนะที่อยู่ได้แค่แบบชั่วโมงครึ่ง สองชั่วโมง พวก Triple A ต่างๆ ใหม่ๆเนี่ยนะ อย่างเช่น Dead Space Hogwarts เนี่ย เอ่อ แบตเตอรี่ไม่ได้อยู่ได้ยาวนานมาก ก็แล้วแต่นะ ซึ่งอย่างที่เคยพูดอะทั้งตัว sizing นะ ตัวน้ำหนักนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็ลองคิดดูว่ามันจะคุ้มการพกพาหรือเปล่า มีครั้งหนึ่งที่เหมือนกับต้องไปรอคุณแฟนทำธุระนานๆหน่อยอย่างเงี้ย มันก็มีเหมือนกันนะที่แบบเล่นไปถึงจุดที่แบตเตอรี่มันหมดอ่ะ ก็พยายาม save กันสุดๆนะ ปรับ refresh rate หน้าจอลงนะครับผมหรี่จออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ <laughs> ก็หมดอ่ะ ก็หมด คืออาการนี้น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ ก็คืออาการแบตเตอรี่หมดนะ ระหว่างเล่น แล้วที่มันโหดหน่อยก็คือว่าการที่จะชาร์จเจ้าตัวเนี้ย มันจะใช้ charger ยู เอส บี ซี ปกติไม่ได้นะ มันจะต้องเป็น fast charging นะครับ มันไม่เหมือน Switch อะ Switch เนี่ยลุงแมวสามารถเอาแบตเตอรี่ในรถยนต์น่ะ ไอตัวที่ชาร์จในรถยนต์น่ะเนาะเสียบได้ทิ้งไว้ขับไปนู่นไปนี่เดี๋ยวก็สักพักก็พอเปิดเล่นได้ไปอีกหน่อยอย่างเงี้ยนะ แต่ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ มันใช้ fast charging นะ ซึ่งเพราะนั้นถ้าเกิดใครจะซื้อตัวเอ่อ power bar เอ้ย power bank มาด้วยเนี่ย ก็ต้องเป็น power bank ที่เป็น fast charging ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่มองเหมือนกันว่าเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหาเนาะ แต่ถ้าคุณใช้พกพาบ่อยๆเนี่ย ลองคิดว่าคุณต้องมีตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็ถ้าอยากจะเล่นได้ยาวๆ แล้วไม่อยากจะปรับกราฟิกอะไรให้มัน เอ่อ ต่ำอะเนาะ ก็ต้องไปตรงนั้นแหละ เอ่อ พก ตัว power bank อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็น fast charging แผนของลุงแมวต่อไปนะ ก็คือถ้าเป็นไปได้ลุงแมวคิดว่าลุงแมวจะเปลี่ยน เอส เอส ดี ข้างในนะครับ ให้เป็นหนึ่งเทนะ แต่ว่ายังรอช่วงเวลาทำใจอยู่ อาจจะเป็นช่วงสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าวิธีที่ง่ายกว่านะ ก็คือซื้อตัว micro เอส ดี card ให้เป็นหนึ่งเทหรือสองเท ลองมาเสียบดูนะ ซึ่งถามว่า performance มันต่างกันไหมก็ไม่นะครับ มันจะต่างกันเยอะๆตอนเราดาวน์โหลดนะ ตอนลงเกมเฉยๆ แต่ว่าพอเล่นแล้วเนี่ยไม่รู้สึกนะ คือมันคล้ายๆกับว่ามันเหมือนตัวนี้เป็นคอมพิวเตอร์เราอะแล้วเรามีตัว เอส เอส ดี เป็นเหมือน Drive C อย่างเงี้ยนะ เอาไว้แบบลง โอ เอส แน่นอนมันเร็วกว่าเนาะ แต่ว่าไอเนี่ยคล้ายๆกับเป็น ฮาร์ดดิสก์แล้วกันนะเป็นรุ่นเก่าเงี้ยนะก็ช้ากว่าแต่ถามว่ารู้สึกไหมนะครับส่งผลต่อการเล่นอะไรอย่างมีนัยสำคัญไหมก็ไม่นะก็ไม่ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่เขาออกเครื่องมาได้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะหนึ่งปี Steam Deck นะแน่นอนว่า Steam Deck เครื่องนี้จะไม่ใช่เครื่องแรกและเครื่องสุดท้ายแน่นอนเดี๋ยวมี Steam Deck สอง Steam Deck Pro อะไรก็ตามออกมาแน่ๆนะครับณจุดนี้แค่เอา Steam Deck ขายให้ทันทั่วโลกเนี่ยก็ยังไม่ได้เลยเนาะยังขายดีอยู่นะครับรู้มาเชื่อว่าเขายังไม่ขยับนะจนกว่าเขาจะแบบขายได้จนหาได้ทั่วไปแล้วก็เริ่มเสื่อมความนิยมแล้วถึงจะมี Steam Deck รุ่นใหม่ออกมาแต่ถ้าถามลุงแมวอ่ะลุงแมวคิดว่าอันนี้แบบไม่เอาฮานะเอาจริงนะเล่นตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็เล่น Switch ด้วยลุงมาดูราคาเป็นหลักเนาะถ้าราคาอันไหนที่ไหนถูกกว่าลุงมาซื้อที่นั่นเช่น Nintendo Switch เนี่ยลุงแมวซื้อเอ่อ Octopath Traveler Traveler สองไปเพราะมันถูกกว่าบน Steam Deck เงี้ยนะแต่ถ้าเกิดสมมติเกมไหนบน Steam Deck ถูกกว่าก็ซื้อบน Steam Deck นะหรือว่าเกมไหนที่ไม่แน่ใจนะครับว่าเล่นบนไหนดีนะอาจจะซื้อบน Steam Deck ก่อนมาลองดูถ้าไม่ชอบก็คืนนะถ้าชอบก็ก็อยู่บน Deck นี่แหละแบบเนี้ยนะอันนี้ก็มันก็จะเป็นอีกทางเลือกแล้วก็จริงๆ Switch อ่ะมัน มี Switch Lite นะอาจจะซื้อตัวนั้นก็ได้นะครับราคาดีชอบมากประมาณนึงนะครับแล้วมันเติมเต็มการได้เล่นเกม Triple A สบายๆบนที่นอนของลุงแมวได้นะเล่นก่อนนอนสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็หลับอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับผมท่านผู้ชมท่านอื่นนะครับใครเล็งไว้บ้างนะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ใครที่ซื้อมาเล่นแล้วนะครับรู้สึกไงก็แบ่งปันกันมาได้นะ ก็เออแล้วก็ใครสนใจอย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับมันมีส่วนลดด้วยนะคูปองต่างๆนะครับลองไปดูเผื่อได้ราคาดีโอเคเจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพดีทุกท่านนะครับผมลุงแมวลาไปแล้วสวัสดีครับ